สวัสดีค่ะ นามีนะคะ วันนี้นะคะ นามีจะมารีวิวโต๊ะทำงานค่ะ เป็นโต๊ะทำงานที่ดู modern ทันสมัยแถมถูกหลัก ergonomic ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาโต๊ะทำงานอยู่ ต้องอย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบ รับรองว่าจะได้โต๊ะทำงานที่ตอบโจทย์สุดๆไปเลยล่ะค่ะ นี่นะคะคือโต๊ะทำงาน Smart Desk นะคะ จากแบรนด์ Desk Space แค่เห็นเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า Smart สมชื่อ แต่ว่าเดี๋ยวนามีนะคะ จะพาไปดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะขนาดไหนนะคะ จะ smart สมชื่อขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ โต๊ะนี้นะคะสามารถปรับระดับความสูงของโต๊ะได้ เวลานั่งทำงานนานๆ อยากเปลี่ยนอิริยาบถแค่กดปุ่มง่ายๆ แบบนี้ ก็สามารถปรับโต๊ะให้สูงขึ้นมายืนทำงานได้ค่ะ โดยโต๊ะรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะนั่งจะยืนก็สามารถปรับได้ตามใจตามความสูงของแต่ละคนได้เลย ทำให้เราทำงานในท่าที่เหมาะสม ทำงานได้นาน แถมไม่ปวดเมื่อยด้วยค่ะ ระบบควบคุมการปรับระดับของโต๊ะรุ่นนี้ จะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆ บน top กระจก ก็จะสามารถควบคุมความสูงของโต๊ะได้อย่างง่ายดาย สามารถบันทึกระดับความสูงของโต๊ะได้ถึง สี่ ระดับนะคะ ถ้าใครมาใช้โต๊ะเราก็ปรับกลับมาที่ระดับเดิมได้ง่ายๆ เพียงแค่กดตรงนี้ค่ะ หน้า top กระจกนะคะ เป็นกระจก temper ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ดู modern แถมทำความสะอาดได้ง่าย ดูสิคะ หนาตั้ง หก มิลลิเมตร การปรับระดับนะคะ ทำงานด้วยระบบมอเตอร์ สอง ตัว ติดตั้งไว้ในขาทั้งสองข้าง เวลาปรับขึ้นลงนะคะ จะทำงานช้าๆ เพื่อความปลอดภัย และด้วยเสียงที่เงียบมากๆ เรียกว่าแทบไม่ได้ยินเลยล่ะค่ะ ยังไม่พอนะคะ เขามีช่อง ยู เอส บี Charger มาให้ สาม ช่อง และ Wireless Charger มาให้ หนึ่ง จุดบนหน้าโต๊ะตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์อุปกรณ์ gadget ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสุดๆเลยค่ะ ไม่ต้องต่อปลั๊กพ่วง สายไฟระยงระยางที่พื้นอีกต่อไปนะคะ แถมตรงนี้เขามีลิ้นชักมาให้ใส่ของด้วยนะคะ โครงสร้างขาเป็นเหล็กนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ รุ่น Smart Desk นะคะ จากแบรนด์ Desk Space เขามีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันนะคะ เหมือนที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ สีแรกนะคะเป็นสีขาวนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีดำนะคะ หรือว่าเถียงกันไม่ได้ระหว่างสามีกับภรรยานะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ มี สอง สีในโต๊ะเดียวนะคะ ก็คือกระจกจะเป็นสีดำ ส่วนตัวขาหรือตัวฐานจะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก สวยมากๆจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย Desk Space เขามีโปรโมชั่นลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ ทัก inbox นะคะ หรือว่า add ไลน์เข้ามานะคะ ก็จะได้โต๊ะทำงานสวยๆแบบนี้นะคะ ไปไว้ใช้ทำงานแถมถูกหลักสุขภาพอีกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่าลืมนะ